ของโรงเรียนด้วยทักษะ coding ควบคุมด้วย micro:bit ในเขตพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะคะ ค่ะทางเราก็ได้มี เกี่ยวกับกิจกรรมนี้แล้วก็
ครับ อ่ะไหนป.3ยกมือดิป.3ป.4ไม่มีใช่ไหมป.4มีไหมป.4ป.5ป.6ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ขับเกาะต้อนรับคุณครูนิดนึงนะครับ ว่าในกิจกรรมคราวนี้นะแทนผอ.ใช่ไหมครับคุณครูนี้ นะครับ ก็ จุดประสงค์ว่าเทคโนโลยีมันเลยไปเลย เพราะว่าข้อสอบโอเน็ตเนี่ยไม่ค่อยได้เน้นเทคโนโลยี เน้นแต่อะไรครับ แมทคณิตศาสตร์ นะ
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้องเต็ม กราบเรียนท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะ แล้วก็น้องครูนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกท่านนะคะ ทุกคนนะคะ คุณครูครูอะไรลูก ครูนิดนะคะ นางสาวนิชยาขุนดำนะคะ วันนี้ ได้รับมอบหมายนะคะ ให้มาเป็นพิธีเปิดแทนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ วันนี้ผู้อำนวยการติดภารกิจนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นเกียรติและยินดีมากเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ หนูอาจจะไม่ทัน โครงการนี้คุณครูติดต่อพี่โอ คุณครูเคยพาพี่ใบเฟิร์นนะคะ พี่ใบเฟิร์น พี่ออยไป คณะเนี้ยค่ะ คณะวิศวะมหิดลมาแล้ว วันนั้นท่านอาจารย์ที่คณะค่ะ เขาบริจาคเครื่องเล่นอุปกรณ์กีฬา คือให้มาเยอะมากลูกเปตองก็คือเราได้ใช้อะค่ะ แล้วก็พี่โอก็บอกคุณนี้ว่าเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาจนแล้วจนเล่า แต่ก็เราก็รอนะคะ เรารออย่างมีความหวังเนี่ย วันนี้การที่เฝ้ารอค่ะ ไม่ได้ทำร้ายใครเลย มันเป็นจริงแล้ว ซึ่งมันมาตกในอีกรุ่นหลังๆ ก็ไม่เป็นไร ก็เรายังเป็นลูกถ้ำธงเหมือนกันนะคะ วันนี้เป็นเกียรติมากดีใจนะคะ คือ ก็จะเหมือนที่บอกอาจารย์โรงเรียนหนู โรงเรียนถ้ำธงไม่มีครูคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่ได้มาก็คือบริจาคมาทั้งนั้นเลยนะคะ บริจาคมาจากโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยานะคะ บริจาคทั้งนั้นเลยค่ะ เราอยู่ในความขาดแคลน แต่เราไม่ขาดแคลนค่ะ เราพยายามที่มันจะให้มีให้ลูกๆเราให้เด็กนักเรียนเราได้เรียนค่ะ ก็ ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนมากนะคะ ที่แบบยังคิดถึงพวกเรานะคะ วันนี้ถ้ายินดีต้อนรับผิดพลาดประการใด คือบางทีอาจจะแบบดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ให้บอกได้ แล้วก็ลูกๆนักเรียนหนูค่ะ เป็นเด็กที่แบบก็ความเป็นเด็กนะคะ อาจารย์ก็คือเด็กก็ยังเป็นผ้าขาวที่แบบแล้วแต่ว่าเราจะป้อนอะไรใส่เขา ถ้าเขาผิดพลาดประการใดไม่เชื่อฟังก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ทำโทษได้ค่ะทำโทษได้เลยนะคะ ก็บอกคุณนี้ได้เลย เพราะว่าก็เตรียมมาแล้วว่าก็กลัวเหมือนกันพอมีอาจารย์มาจากภายนอกค่ะ ไม่รู้เด็กจะซนหรือเปล่า เราก็กังวลนะคะ เราก็กังวลกลัวว่าเดี๋ยวจะสร้างแบบว่าภาพออกมาไม่ดีก็จะสอนนักเรียนตลอดว่า เวลาแขกไปใครมาหนูไปข้างนอกหนูไปสร้างชื่อเสียงนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่งองูหนูตก เป็นชื่ออะไรทันทีคะ ชื่อเสียทันทีหนูก็จะสอนลูกๆนักเรียนหนูอย่างนี้ตลอดนะคะ คือหนู แล้วก็จะมีคำว่าครูกับอาจารย์นะคะ เด็กก็จะสงสัยถ้าเรียกอาจารย์อาจารย์ ก็คือหนูเรียกอาจารย์ได้ทั้งเป็นอาจารย์และก็คุณครูได้เลย
แต่ครูจะไม่
เด็กประถมจะเรียกคุณครูค่ะอาจารย์นั่นนะคะแล้วก็จะเป็นคำแปลกใหม่ของเขาอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอให้พวกเรา รับความรู้2วันนะคะ2วันเราจะอบรม อาจารย์จะอยู่กับพวกเราที่นี่2วันนะคะ ให้พวกเราเรียนรู้ให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าบางเรื่องครูเบ้งครูนี้ครูวิไม่สามารถหรือว่าแม้กระทั่งพี่ชิไม่สามารถจะบอกหนูได้ วันนี้หนูอยากรู้เรื่องอะไร หนูถามอาจารย์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องอาย โอเค โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูง